ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่พระแห่เจ้า ลุยไฟ เสริมดวงแก้ปีชง และฉลองมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ครบรอบ 46 ปี เริ่มงานวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2560 นี้ วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 9 นาฬิกา อัญเชิญเทพเจ้าและผงธูปศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในจังหวัดชุมพร ประดิษฐาน ณ มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ เวลา 16 นาฬิกา ทำพิธีเปิดงาน อัญเชิญตะเกียงฟ้าดินขึ้นสู่ยอดเสา วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 10 นาฬิกา ทำพิธีฉลองมูลนิธิครบรอบ 46 ปี โดยแขกผู้มีเกียรติและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เวลา 19 นาฬิกา ชมการแสดงสิงโตและพิธีกรรมต่างๆ วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 8 นาฬิกา ขบวนแห่องค์เทพเจ้า ขบวนสิงโต และขบวนสตรีถือธงทิวอวยพร ออกแห่รอบตลาดเมืองชุมพร และบริเวณโดยรอบขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้านเรือนของท่าน โดยประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียน น้ำชา5จอก ผลไม้1ถาด น้ำเปล่า น้ำตาลทราย1จาน ข้าวสาร1จาน ซองอั่งเปา และเวลา 19 นาฬิกาทำพิธีลุยไฟ วันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2560 เวลา 19 นาฬิกา อัญเชิญหลวงปู่ประทับทรงทำพิธีสะเดาะเคราะห์และแก้ปีชง ให้แก่ศาสนิกชนทุกท่านที่ต้องการร่วมพิธี โดยผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ปีชง ประกอบด้วย ปีชวด ปีเถาะ ปีมะเมีย และปีระกา ส่วนผู้ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ปีชง สามารถร่วมพิธีได้ เวลา 21 นาฬิกา เผาเครื่องสักการะบูชา เชิญเสาตะเกียงลงและปิดงาน ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญทำกุศล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ภายในงานจัดให้มีงิ้วและการแสดงสิงโต จัดโดยคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่พระแห่เจ้า 2560